สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องครับผม ค่ายบั้งไฟพญามดขวัญใจนารีครับผม มีที่เด็ดให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งตลอดครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ไว้ครับ บ่ว่าสิเป็นเพจค่ายบั้งไฟพญามดขวัญใจนารีครับ แล้วก็ช่อง YouTube พญามด Channel ครับ มีให้พี่น้องเฮาเบิ่งตลอดครับ ช่วงนี้สิออก ให้พี่น้องเฮาได้รับชมคลิปครับ แล้วก็ภาคสนามครับ บรรยากาศต่างๆ ครับพี่น้องครับ จั่งใดก็อย่าลืมครับพี่น้องครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ครับ เพจค่ายบั้งไฟพญามดขวัญใจนารีครับ ช่อง YouTube พญามด Channel ครับ ผมมีภาพบรรยากาศต่างๆ ของสนามบั้งไฟครับ มาให้พี่น้องเฮาได้รับชมแน่นอนครับ การถ่ายทำที่ภาพอาจจะคมชัดแน่ บ่คมชัดแน่ กะพี่น้องกะรอลุ้นรอชมครับผม มีที่เด็ดให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งตลอดครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ